โอมาเถิดนะอะไรแม่มา โอมาเถิดนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนเธอนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 โอมาไวๆตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เติ้ลกับบิ๊กลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจ ที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินหมาเห่าให้รีบออกมาไวๆ โอมาเถิดนะอะไรแม่มา โอมาเถิดนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 โอมาไวๆโอมาเถิดนะอะไรแม่มา โอมาเถิดนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 โอมาไวๆ
มากลับมา
เชิญค่ะ
ร้องเพลงกันคึกคืนเลยนะฮะเราเปิดเบรกนี้นะครับท่านผู้ชมครับด้วยเพลงสนุกสนุกนะฮะจากสองหนุ่มขี้เล่นของเรานะครับคุณเติ้ลคุณบิ๊ก
เพลง ค่ะ
ปีที่แล้วนี่ถือว่าเป็นปีทองของทั้ง4ท่านนี้ต้องพูดว่าอย่างนั้นงานเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเติ้ลนี่มีละคร 7-8 เรื่องนะฮะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอไม่ถึง
อ๋อครับ
แต่ก็เยอะมากนะ คุณมีละครกี่เรื่องคะ
4ไง 4
สี่ครับ
สี่แล้วก็เล่นยังไงคาบเกี่ยวกันอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่อง อะไรบ้างอะไรบ้าง
ก็เพลงรักบ้านนาปางเสน่หาเกิดเป็นหงส์ ปางหนังเสือสอง
อืม
ส่วนใหญ่ละครของเขาจะมีสัตว์หรือท้องนามาเกี่ยวข้อง
คุณต้น แล้วคุณต้นเล่นควบกันสองเรื่องเลยเหรอ
นะฮะ
ใช่ครับเที่ยวสองเรื่องครับ
เก่งเนาะ
ทีละสองทีละสอง
ป่วยก็ไม่ได้หยุดเนาะ
ทำงานจน
ทำงานอย่างเรา
ไม่รู้จักคำว่าป่วยมากกว่าครับพี่อ้อม
คือป่วยก็ต้องเล่นล่ะ
ป่วยก็ต้องทำ
เสียงอู้อี้ก็ต้องเข้าฉากไปเนาะแบบนี้แหละคนละครเนาะ
ใช่ก็ต้องทำ
แล้วใช้ไงเวลาป่วยหมดแรงเลยโดบเปล่าวะ
ต้องโดบเหอะ
ใช้ไง
ก็ใช้แบบพอคัดปุ๊บก็นอนเลย
อ๋อมีโดบทั้งกินทั้งอะไรไหม
พักผ่อนให้เยอะๆเดี๋ยวมันหายเอง ก็มีครับ
เหลือไหมเอามาให้น้องกินสักนิดนึงได้ไหม งานเยอะมากเลยงานเยอะมาก
เหลือให้
คล้ายคล้ายคล้ายๆไก่ห่อสลายนะ
ไก่ห่อสาหร่าย
นี่
คุยกับน้องไม่เกรงใจ
แบบเป็นแท่งอ่ะ
ป๋า เหมือนซุปเปอร์อะ ต้มซุปเปอร์อะ
บ้าแล้วมันไก่
เหมือนเลย
โดบอาหารไหมคุณเนี่ยต้องกินต้องอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ ก็กินครับมันตอนช่วงละคร on air เนี่ยจะกินมากจนแบบบางทีอ้วนด้วย
อ้วน
เพราะต้องกิน
ไม่นี่แต่ว่าละครเขานะอะไรนะป่านางเสือสองนี่บูอันนี้
ครับบู
โอ
บูโอ้โหบูหนักหน่วงเลยฮะ
้
ครับ
ค่ะ
ป่านางเสือแล้วก็อะไรเกิดเป็นหงส์มีบูไหม
บูครับ
ก็บูอีกนะเกิดเป็นหงส์นี่ก็มีเป็นตำรวจเลยนะเป็นตำรวจ
บู ตำรวจ
เรื่องไหนของคุณ
แล้วก็ไปตามล่าแท็กซี่โดนฆ่า
เฮ้ย
ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี
เรื่องไหนคุณหนักสุดคุณเติ้ล
ดูช่องไหนวะกู
หนักสุดน่าจะเป็นป่านางเสือสองครับ
ป่านางเสือสองบูไง
เพราะบูเยอะมากขึ้นสลิงบ่อยมาก
จริงๆเนี่ยปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นปีทองของคุณเติ้ลนะคะแต่ว่า3 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าปีสึนามิมรสุมของคุณเติ้ล
มรสุมเหรอ
ใช่
เป็นยังไงคะเจอเรื่องอะไรบ้างอะ
โดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานงานยังมีต่อเนื่องเหมือนเดิมแต่ก็เหมือนกับมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านบ้านก็น้ำท่วม
ค่ะ
อืม
เรื่องของร้านก็น้ำท่วมอะไรแบบนี้ครับบาดเจ็บตัวเย็บ18เข็มอะไรแบบนั้น
อ๋อ เรื่องแบบว่า
มีคิ้วแตกเลยคิ้วแตกใช่
คิ้วแตก
บาด
ไหม
ใช่ครับ
จงบาดเจ็บอะไรอย่างนั้นอย่าง
คิ้วแตก
ใช่ครับต้องมีเรื่องให้
นี้ไปฟาดเคราะห์เนาะเขาเรียกฟาดเคราะห์หรือเปล่า
ใช่ครับ แต่3 ปีเลยครับ
เห็นบอกว่าตอน
อ๋อเหรอ
น้ำท่วมนี่เสื้อผ้าก็ไม่มีเหรอ
ใช่ตอนที่ถ่ายละครอยู่มีเสื้อผ้าไป5
ฮะ
ชุดเอง
แล้วน้ำท่วม
น้ำท่วมครับไม่สามารถเอารถออกได้เลยไปอยู่ที่ชลบุรี3
โอ้
เดือน
มีเสื้อผ้า5 ชุดคิดดูสิน่าสงสารมากเกง
มีเสื้อผ้านะ
โธ่
ในนี่ใส่กลับด้านกลับไปกลับมา
ไปหาซื้อที่นู่นเอาไปหาซื้อที่นู่น
อ๋อหาซื้อเพิ่มใช่ไหม
มันซัก
ใช่ครับ
ซื้อเพิ่มใช่ไหม
ได้ละป๋า
ซื้อเพิ่ม
อ๋อ
ซักได้ซื้อใหม่ได้
3 เดือนเนี่ย
ครับแต่ก็ได้ผู้อุปถัมภ์นะ
ฮะ
คุณไม่ใช่ผู้อุปถัมภ์แบบนั้น
คนเอากางเกงในมาให้เหรอ
ใครอ่ะ
คุณแตงโม
อ๋อแตงโม
เฮ้ย
คุณแตงโมเขาใจดีมากนะครับ
ทำไม แตงโมให้ใส่กางเกงในแตงโมเลยเหรอ
เสื้อในด้วยป้า ก็เอารถมาให้ใช้รถตู้
อ๋อ เขาปั่นรถมาให้
อ๋อโมให้รถ
ใช่ปั่นรถมาให้
ปั่นรถมาให้
แล้วเรื่องรักเป็นไงฮะเรื่องความรัก
เรื่องความรักด้วยก็เป็นอยู่ใน3
เออ
ปีนั้น
ก็
อ๋อเป็นโสดเหรอในช่วงนั้นเหรอ
อกหัก
อกหักเหรออกหักเหรอไอ้ช่วงมรสุมของชีวิตเนี่ยมันสอนอะไรเราบ้างได้เรียน
อกหัก
อืม
รู้อะไรบ้างคุณ
มันทำให้เราโตขึ้นมากกว่าครับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องที่เราเหมือนแต่ก่อนที่ผมมีรถเยอะมาก
ฮะ อืม
รถเนี่ยผมจะซื้อตามความรู้สึกอยากได้ละครเรื่องนึงอยากซื้อก็ซื้ออยากทำอะไรก็ทำ
อืม
แต่พอเวลาที่เราไม่ได้ใช้เราไม่ได้รักษามันเนี่ยทุกอย่างมันก็อยู่แค่นั้นวางกองไว้
เออ เออ
จนผมก็รู้สึกว่าเราควรจะโตได้แล้ว
กี่คันคุณมีกี่คัน
อืม
โอ้เยอะมากเกือบ10
อ่าคือทุกรูปแบบเลยไงหรือว่ารถกระบะล้วนแท็กซี่ล้วนยังไงออกอ่อย
ใช่
มา
เช่าเป็นอู่หรือเปล่าหรือว่าอะไร
ก็จะมีหลายๆรูปแบบครับมอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรแบบ
อ๋อรถแต่งซิ่งก็มี
โอ้โห
ใช่
รถสปอร์ตหรูหราก็มีว่างั้นรถเก๋งธรรมดามี
ครับ
สุดท้ายใช้รถอะไร
กระบะ
นั่นไง คือสุดท้ายชีวิตกองถ่ายอะนะ
ดีสุด ปัจจุบัน เนาะ
ใช่
ชีวิตกองถ่ายนะ
ลุยสุดเร็วสุด
คุณเหลือกี่คันปัจจุบันคุณต้น
จะเอารถสปอร์ตไปไม่ไหวนะมันหลุม
เดี๋ยวมันแบบขรุขระนะ
เจอปักควายเข้าไปอย่างนี้ตายเลยใช่ไหมล่ะ
location ละแบบทรหดนะก็ไม่ได้ตอนนี้เหลือกี่คันนะรถค่ะ
เออ ใช่
เหลือแค่2 คัน เหลือแค่ใช้งานจริงๆ
มาถึงน้องกรีนน้องกรีนส่วนน้องกรีนนะคะปีที่แล้วถือว่าเป็นปีทอง
ฮะ
เป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้างปีที่แล้ว
ก็มีละครค่ะละครต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ
ละคร
มีแฟนด้วย
ตั้งแต่ คะ
โอ้ยแฟน
แฟนคลับมีเยอะแยะเลยค่ะ
นี่ แฟนเยอะ
มันก็มาเชียร์ ค่ะเป็นละครค่ะ
เป็นละคร
ไล่มาจากขุนเดชเลยค่ะ ขุนเดชหยกเลือดมังกรมายาสีมุกแล้วก็มี
เห็นไหม เห็นไหมกี่เรื่องปีเดียวนะปีเดียวนะเนี่ยปีเดียวนะเล่น
เยอะนะ กี่เรื่องเนี่ย 4-5 เรื่อง
เรื่องละ 2-3 ซีน
มา
ก็
เขาเป็นเมนเหมือนกัน
เป็นเมนด้วยนะใช่ไหมขุน
ค่ะ
เล่น
เดชนี่ก็เป็นนางเอกคู่พี่วีรภาพคู่วีรภาพไปคิดดูแล้วกันเนี่ย
คู่กับพี่วีวีรภาพ
ทำไมอ่ะโอเค
เจ้าชู้ไงวีรภาพแล้วเป็นคน
พี่วีเล่นเป็นคุณเดช
วีรภาพ จะมีชื่อเสียงเรื่องอะไรก็มีชื่อเสียงเรื่องนี้แหละ
เฮ้ยเขาดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้เราไม่ได้เจอคุณ
อ๋อเนี่ยดีขึ้นแล้วเหรอโอ้ยตายแล้ว
เขาดีขึ้นดีขึ้นค่ะเขาเป็นคนดีน่ารักค่ะ
อ่ะเรียนหนักทำงานหนักแบบนี้มีอะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองบ้างไหมคะสำหรับปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะก็ปีที่แล้วก็จะเป็นได้รถค่ะซื้อรถค่ะ
ซื้อรถเนาะซื้อรถอะไรกระบะ
ค่ะ
กระบะ
ไหมกระบะไหม
ซื้อแบบเหมือนร่างกายเราค่ะซื้อคันเล็กๆอีโคคาร์ค่ะ
อีโคคาร์ ได้คืนไหมรถคันแรก
ได้
ได้เหรอ
ได้คืน
ได้ดิได้ดิ
ได้คืนเพราะนี่เป็นคันแรก
เขาอีโคคาร์รถคันแรก
คันแรกค่ะ
ดีจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีรถแล้วมีคนขับยังคะ
นี่
เยอะ
เขายัดตัวเขาไปได้ไหมอ่ะตัวเขาสูงนะ
เคลลี่เหรอโอ้เหยียบไปไฟหน้าเลยเหยียบเบรก
ฟู
เหยียบคันเร่งอยู่ไฟหน้าเท่านั้น เฮ้ยกรีนพี่ว่ารถมันสั้นไปเปล่า
มันอีโก้ไปหรือเปล่า
เอาเบาะออกไงแล้วนั่งเบาะหลัง
อ๋อบอกโอเคได้
นั่งเบาะหลังเห็นบอกว่านอกจากเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วนะฮะปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องกรีนบอกประทับใจสิ่งที่แฟนคลับเขาจัดให้ด้วยเหรอ
ค่ะความรักแล้ว
เป็นมินิคอนเสิร์ตค่ะวันเกิดค่ะ วันที่ 14 กันยายนค่ะ
อ๋อ เอาเป็นมินิคอนเสิร์ตของเราเอง
ใช่ใช่ค่ะเป็นของเราเองแล้วก็มีแฟนคลับมาดู
อ้าว เราก็ต้องอยู่บนเวทีร้อง
ใช่ก็ร้อง 12 เพลงก็มี
อ้าว
guest
ก็เหนื่อยดิ
ก็ไม่เหนื่อยค่ะเป็นความที่เราชอบอยู่แล้วค่ะสนุกเพราะว่าคือแฟนคือมันเหมือนเป็นกันเองคือเราได้มาอยู่บนเวทีซึ่งเราก็เคยผ่าน
อ๋อ
AF มาก่อนแล้วเหมือนได้กลับมาอยู่บนเวทีอีกครั้งและซึ่งแฟนคลับจัด แล้วก็ได้ร้องเพลงให้แฟนคลับได้มาสนุกกันอีกครั้งหนึ่งเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอโอ้น่ารัก
ที่สำคัญมีพี่เวียเป็นแขกรับเชิญ
มีพี่เวียเป็น guest ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่กินเล่นขุนเดชแล้วก็พี่เวียก็เล่นด้วยเหมือนกัน
เหรอ อ๋อ
แล้วพวกพี่ๆเขาก็แบบอยากให้พี่เวียร้องเพลงอะไรอย่างงี้
เลยเป็นข่าวเลยใช่ไหม
ด้วยค่ะ
นี่ไงเขาเขียนใช่ไหม
ใช่
ทำให้เป็นข่าวว่าพี่เวียมาเป็นมือที่สาม
มาเป็นมือที่สาม ใช่ค่ะแต่ไม่มีอะไรเลยเป็นแค่พี่ชายคนนึง
ใช่ไหมเห็นต่อยไอ้เคลลี่ข้างหลัง
ต่อยทำไม
ไม่ต่อย
อ๋อเล่นละครอ๋อเล่นละคร
โอ้ยป๋าเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศงานวันนั้นค่ะ
เยี่ยมมาก จะทำเช่นไร ดีมาก นี่คอนเสิร์ตกรีนนะครับจะมีป้ายไฟเวียสุรวัฒน์ด้วย ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้เปลี่ยนมา10 ชุดแล้วนะ ชอบ
หนูได้ตังค์ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าแฟนคลับไปเช่าสถานที่ไปอะไรเงี้ยเหรอแล้วก็จ้างหนูด้วย ชอบตรงนี้อะสิ
ใช่ค่ะชอบตรงจ้างหนูด้วย
แล้วหนูก็ได้ตังค์ด้วยนะ
โอ้เนาะดีจังเลยอ่ะ
แล้วหนูได้ตังค์ได้พวงมาลัยด้วยนะได้ของได้เต็มเลย
โอ้ยตายแล้วนี่หนูอ้อมเห็นลีลาการร้องเพลงของน้องกรีนนี่นะต้องบอกว่าอย่างที่บอกเขา
เอ้ย ค่ะ
AF มาก่อนไง
เอาร้องเพราะสิ
ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้จัดให้น้องเขาจัดโชว์สดๆเลยไหม
อ่ะอันนี้มาดีดีดี
เดี๋ยวเชิญน้องกรีนทางด้านนี้นะคะ
เชิญเลยค่ะ ได้ค่ะ
ไป
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน